อันนี้สามารถเล่นเพลงร้องข้ามกำแพงหรือว่า The Mask Singer ก็ได้นะครับ
ตัวนี้คือ ลำโพง Koleer S882 นะครับ เป็นลำโพงที่พกพาได้นะครับ มาพร้อมกับไมค์2ตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับ เป็นลำโพง Bluetooth เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสียงให้ดูนะครับ
Magical Voice 1.
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงเด็กนะครับ
Magical Voice 2.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Magical Voice 3.
สวัสดีครับ เป็นเสียงปีศาจฮ่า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 
Magical Voice 4.
ฮัลโหลครับเป็นไงครับ
Original singing mode.
อันนี้มันก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะ
Magical Voice 1.
อ๋อสวัสดีครับ ใช้ง่ายมากๆเลย
ไมค์นะครับเป็นไมค์ wireless นะครับ แบบไร้สายเลยนะ ให้มา 2 ตัวเป็นแบบว่าชาร์จนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ นี่ แล้วก็ ปุ๊บเสียบใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ น้ำหนักถือว่าเบามากๆครับ แค่ 1 กิโลเท่านั้นเองฟังก์ชันใช้งานง่ายมากๆนะครับ รองรับ TF card นะครับ Bluetooth ได้ต่างหากนะครับเล่นเพลงจากมือถือได้เลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ Koleer S882 นะครับ แล้วก็จับคู่เลย
Bluetooth connected.
นี่ใช้ Bluetooth แล้วก็ ร้อง คาราโอเกะร้องเพลงที่เราอยากจะฟังได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ ต่อกับ Bluetooth นะครับ ต่อ Bluetooth อย่างนี้ได้เลยนะฮะ โยโยเฮโยโยเยโยอันนี้แล้วก็ไม่ได้ไกลสุดๆเลยนะครับ ถึง 10 เมตรเลยทีเดียว ไกลขนาดนี้เลยนะครับ ไมค์ก็ยังทำงานอยู่กันเอ้ย เฮ้โยโยก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Koleer S882 ครับ เหมาะสำหรับ ร้องเพลงคุณครูอาจารย์ใช้ในการเรียนการสอนทัศนศึกษา นันทนาการกลางแจ้งได้โอเคดีมากๆเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเอามาเล่น The Mask Singer นะครับร้องข้ามกำแพงดีมากๆเลยครับ